ยเห็ดอันอันเห็ดอันคนบ่กินมาหลายค่ะแต่พี่น้อง ปืดพุ่นน่ะจนมาโกกอยู่ แต่ว่ามันงามข่อยมักทายเด้พี่น้องมันงามอีหลี เนาะถึงสิกินได้หรือบ่ได้ ข่อยก็ทายคือเก่าเพราะว่ามันงามแหม บางสิให้ทายมันก็ใกล้เขา แตกพะลอพะและขึ้นมาละเว้ย พุ่นน่ะ อันนี้เพิ่นว่าเห็ดไตเบียร์เด้อพี่น้อง อืม ข้าเจ้า พาว่า แต่ข้อยก็บ่กินดอกว่า เอ้ย มาหลายคักแท้ ท่วงเห็ดซื้อๆได้อพี่น้องบ่ได้กินก็ขอให้ได้ท่วงเนี่ยไหนๆก็เข้ามาป่าแล้วไงก็ต้องทักมันสักหน่อย เออ ไม่ได้กินได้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 ชมก็ยังดีอ่ะอืมอ้าว อืมมันก็มันงามของมันอยู่ดอกมีประโยชน์อยู่ดอก ประโยชน์ก็คือว่ามันสวยอยู่เด้ โอ้ งามดี ทายไปสั่นละโอ้ พุ่นน่ะแหงเบาแหงงามตัวเจ้าพุ่นน่ะว้ายเต็มอากหลากละ โพดโพ บักโม่บักโก <laughs> เอ๊ะ อันนั้นนั่งนี่ก็แห้งท่วงแล้วบะแห้งงามข่อยก็แห้งท่วงแล้ว อืม กินบ่ได้ข่อยก็ได้ทายคือเก่า แนวไอ้ พุ่นน่ะอืมพุ่นน่ะ อืมทายเอาความงามมันซื่อๆดอกพี่น้อง ว่าอัน เห็ดป่า เห็ดป่ากินไม่ได้หรอกแต่ว่าฉันก็ชอบถ่ายมันนะนะ เห็นบ่ล่ะเอ้ย อืมพุ่นน่ะ ถ่ายให้ดูหลากหลายหน้าฤดู ฤดูฝนฤดูเห็ดนี่เห็ดหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ หลากหลายชนิด เห็ดตามธรรมชาติหนาฝนนะนะ อืมพุ่นน่ะ เอ้ยพุ่นน่ะ ดอกใหญ่เอิบเฮิบอยู่พุ่นน่ะ อืม ฝนสิตกได้บาทนี่สถานการณ์แนวนี้ พุ่นน่ะลมวือวือมาแล้ว พุ่นน่ะโอ้ยเย็นคัก ลมมาพุ่นน่ะท้ายสวนพุ่นน่ะพุ่นน่ะ แต่มันเสียงอีหยังวะ เสียงห้องอ้อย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 อยู่คือผีกองกอยนี่บ่ <laughs> มาก็สตีดากใส่หัวอันเบิ่ง ผีกองกอยเจ้าทางใด พุ่นน่ะโอ้